เว้นชนแล้วสุดยอด ถ้าในเจอมันไม่ใช่แป้งแต่ว่าแค่นี้แค่นั้น โดย อันไปโคมาจากของผู้ใหญ่สำอาง แกกลองนวลที่เคยแกบ้านช่องออกมาไหวเลี้ยงกูชอบวัวตัวนี้กีฬาพื้นบ้านวัวชนนี่ไอ้ชนทำไมกี่วันนี้บองละนะชวน นายกโอดหุ่นตึกเส้น ชวนผู้ใหญ่แววหุ่นตึกเส้น ชนเดิมพันสักอาเบิ้ล เดี๋ยวเส้นหานูกูไหวดาวรถมันดีมั้ย ก็ต่างอันก็ไหวหุ่นชนไอ้รถคุ้มว่าไม่ชนเลยอ้าว พอกูมองเลยชนดีว่าวัวลาว ครับ แล้วกูพามาไว้แต่นี่กูให้ล่วงชิดเลยไง ล่วงชิดน้อยล่วงชิดปักพวกไหนฮะเลี้ยงวัวคุ้งแกล่วงชิดนั่นสุดยอดเลี้ยงวัวคุ้งทำในจริงเนี่ยไม่กี่วันนี้ชนแล้วมึงหุ้นกันไหมบองล่าหุ้นกันเร็วๆกูไม่บากับมัน กูกลาหนีหุ้นเดือวัวเปี้ยได้ที่เปตาย กูเคยเห็นแล้ววันก่อนไปก้าวบอลจน พอก้าวไปจึงในบอลก้าวไปจึงในจะน้ำไปเดินเวียนเบลืออยู่ หัวคอยก้าวไปชนไม่ใช่ก้าวไปเดินเวียน
เห็นกรรมการประกาศหลายหัวก้าวสู้สังเวียนหรอ พอเนี่ยหวานหน่วยลองเว้ แต่ก่อนตั้งไอ้หน่วยเวียนหน่วยที่จมแล้ว เกิดเป็นหัวมาดีนะ พอกูจนน้าก็ไปโยโบตัดยาหนูต่อเฮ้ย พอกูจนแพ้ก็ว่ากูไม่มีน้ำยาพอกูจนน้าไปโยบวกตัดยา เดือน
หัวพี่ได้เดือนหรอก
เนี่ย ลูกมันไม่มีความสุข ได้แล้วก็พอหนาวกูไปจนน้าแล้วได้ตังค์ไปหนังห้องอาหาร มึงเคยพากูไปหลังมาจ้างโตบ้างไหม กูจะได้นักร้อง
หัวเปรย์ได้ดอกมันหมดจังทีไม่ออก เฮ้ยแม่
เกิดมาเป็นหน่วยไม่ได้ดีไหม เจ้ากล้องปลุกเลยไม่ทันหลุงดีลูก ป่าหน่วยไปวิ่งบนน้นเดเซีย มันเดินเล่นในเราอยู่เล่นน้อง ตัวทิพย์รอเจ้าเจ้าบงเจ้าเจ้าบง
บ้าก็เปิดแล้วกูได้
ประหยัด
แรงป่าไม่รู้เรื่อง เนี่ยก็เรียกว่าหัวไม่มีการศึกษา
กูเรียนสู้มามึงอะ มึงจอบพอที่นี่กูว่ามัธยมมึงฟังเลยกูลองนะฟัง
มอ ไม่รู้ได้มาแต่ไหนหมอบานั่นกันนี่ ลำบากกูเลย
ป่าหน่วยไปเสียให้มั้งกับไม่
เคยพาไปเที่ยวไหนกูเครียดอยู่
กูก็ไม่ได้จอบมึง มึงวันไห กูแต่งงานบงหลู ลุงบอกแล้ว
ใช่อะ
หน่วยอันแปรมาก่อน เจ้าก้องหน่วยเนี่ยมอน มันป่าหน่วยไปล้ำมันในป่ายาง ตึงป่าเมียหน่วยไปพูกกับต้นไม้ที่ข้างปลวกตึงมันขึ้นยืนบนปลวก โตเมียหน่วยเยอะย่องย่องย่อง หน่วยอันแปรแล้วก็อยู่กับเมียกูนั่นนะ
เหนื่อยแล้วก็หัวไปได้ลงแห้ง บ้าแก่ตาย เครียดกูทำอะไรกูเครียดมึง
เครียดไหนล่ะ
เครียดรำคาญกูซื้อปุ๋ยไว้ใช้ยาง20 ซอบภาษาถูกมาเลยวันใจ พามาตั้งไว้ข้างบ้านไม่รู้มาแต่ไหนพาเขาไปเจอแทงจะลุนปุ๋ยผ่านหมดไม่แทงใจชอบปุ๋ย
กูเมายาแล้ว มึงพากูไปกินยาที่เขาเพิ่งฉีดยา เว้นปุ๋ยเว้นหัวที่ชอบปุ๋ยกูนึกว่าเมียกูนะ กูไปจูบปุ๋ยแบบนั้นเลย ไปกินยาไป ไปกินยาจะน้ำมันเพื่อ
เขาแม่กินของก็ยาก็ปลูก เขาเพิ่งแกล้งบอลไปกินไม่ได้นักบอลก็แกล้งบอล
แกล้งก็แกล้งกูกินยาเนี่ย กูไปกี้ด้วยกูว่าจะน้ำ จะบอลในมิ้นได้ เมื่อกี้ว่า
อย่าไปกี้
กี้นี่ กี้มันกูบอลเลย แม่จัดไอ้ดังแฟลตกันดี เครียดแน่ ไปไม่กินยา
ยาปวดตัดแหวนแล้วไปกินตา
ไม่เอาปวดตัดยาแก้ไว้ตรงไปหน่วยหัวแกหน่วยกินยาอ่อน
ไป
ผู้นายบองหลานี่คือรู้หมด
กับผมรู้ไปเลย อะไร
นี่รู้จักหรือยังนายกรัฐมนตรีผู้หญิงคนแรก
พบเร็วแหละว่า